สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นเรื่องราวของใครนะ พอดีเมื่อวานแม่หมอจัดบ้าน อ่า สั่งเตียงมาค่ะ แล้วก็ทาง เอส บี กับคอนเซปต์เขาจะมาติดตั้งให้ก็เลยต้องจัดชุดใหญ่ ก็เรียกได้ว่ายันหว่างนะ ก็เลยไม่ได้ทำให้นะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักหาแม่หมอได้ แม่หมอส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าแม่อ่าแม่หมอนอนดึกอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่า <coughs> ยังไม่ได้นอนแม่หมอรับเคสเกือบทั้งหมด อ่าที่แม่หมอตื่นแหละค่ะนะ ลองทักเข้ามาจองคิวดูก่อนนะคะ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวช่วงเนี้ย แม่หมอจะพยายามทำให้มันสม่ำเสมอได้เหมือนเดิมแล้วกัน มันเป็นช่วงระหว่างที่แม่หมอเปลี่ยนบ้านแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมบ้านด้วยแหละ มันก็เลยดูวุ่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำ Delivery ด้วย แล้วก็ทำหน้าบ้านเป็นแบบ กึ่งคาเฟ่เล็กๆ อะไรแบบเนี้ย เพราะมันเป็นร้าน Delivery อ่ะ มันก็เลยเหมือนกับอ่ะวุ่นวายนิดหน่อยนะ มาค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้ แล้วก็อยากทราบดีๆนะคะ แม่หมอขอให้ออกมาใช่ แล้วก็ออกมาตรงกับเพื่อนๆที่เข้ามารับดูรับชมนะ มีใครบางคนอ่า เหมือนกับว่าเขากำลังตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่า เขาตั้งมั่นจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ช่อมะกอกอาจจะหมายถึงในเรื่องของการขอคืนดี อาจจะหมายถึงในเรื่องทิศทางของการที่ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ มีใครบางคนกำลังประสบความสำเร็จในทิศทางชีวิตของเขา และเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากประกาศศักดาหรือว่าอยากอวดอยากโชว์ ความสำเร็จของเขานั่นแหละ อยากเอาความสำเร็จที่เขาสำเร็จนั้น มาแบ่งปันคุณมาเล่าให้คุณรับรู้ก็เป็นได้นะ เขาคนนั้นคือใครไหนดูสิ อืม เขาคนนั้นคือ อ่า เป็นคนที่เรียกได้ว่าเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณมาก่อน เคยไปไหนมาไหนด้วยกัน เคยไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดด้วยกัน ออกกำลังกายด้วยกัน อ่า เป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์มาก่อน ต่างคนต่างรู้ว่ามันมีกันและกันอยู่ในใจ อยู่ในความรู้สึก อ่า พวกคุณเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าพอมีเวลาว่างนะ ชอบทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอ อะไรแบบนี้นะ และเป็นคนที่เป็นคนทางไกลในเวลานี้ ที่อาจจะไกลอยู่อยู่ไกลจากคุณ อาจจะอยู่ในระหว่างกำลังคบค้าดูใจกันอยู่ก็ได้แต่อยู่ไกลกัน หรือว่า อาจจะเป็นคนที่ห่างกันไปแล้วก็ได้ในลักษณะอย่างนั้น แต่หน้าไพ่บอกว่าคนไกลคนนี้แหละที่เขากำลังอยากสร้างความมั่นคงกับคุณไง ตอนที่ยังอยู่ใกล้ชิดกันคนคนนี้ทำอะไรไปไหนมาไหนเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าเข้าถึงคุณตลอดเวลา เปิดเผยแบบนั้นก็ได้ในลักษณะนั้น แต่ว่าเวลานี้มันเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอาจจะต้องไกลคุณออกไปก่อน ไม่ได้แปลว่าจะต้องเลิกลาเสมอไปนะ คนคนนี้ทำให้เขาต้องอยู่ห่างจากคุณไหมไปอยู่ต่างประเทศไหมอยู่คนละประเทศเปล่าเป็นไปได้นะคะ เขามีความมั่นคงนะ และมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างสำเร็จแล้วในทิศทางของเขา มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาอยากจะกลับมาสานต่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสี่ไม้เท้าเนี่ย มันเป็นทิศทางของการมีความมั่นคง การมีความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้น การอยากจะแต่งงาน การอยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน หรือว่าลงหลักปักฐานกัน ถ้าพวกคุณเคยพูดเคยคุยกันอะไรเอาไว้เมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้การงานของเขาว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แล้วก็มันเหมือนกับเขากำลังจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง คือทำสำเร็จไม่ได้แปลว่าจบหรอก ทำสำเร็จแล้ว แล้วก็กำลังมีสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น กับเขา บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่จบจากสิ่งที่เขาทำปุ๊บมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม หรือว่าไปเรียนต่อเรียนสำเร็จแล้วเหมือนกับว่ามีงานกำลังรองรับเขาไหมในลักษณะนั้นก็เป็นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ เขาอยู่ในจุดที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว แล้วก็เริ่มมีความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้น เพราะว่า อ่า ยังไงอ่ะ คือคนคนนี้ตอนนี้เขาสำเร็จแล้ว แต่ มันเป็นทิศทางที่เหมือนกับว่าในอดีตอ่ะคุณเคยเกื้อหนุนเขานะสิ ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย คนคนนี้อาจจะอยู่ในลักษณะที่เคยลำบากมาก่อน อาจจะอยู่ในลักษณะที่การเงินการทองไม่เพียงพอไหมอะไรแบบเนี้ย เอ่อ ต้องไป ทำงานไกลๆ หรืออะไรแบบนี้คุณเคย support เขาไหม ต้องไปเรียนต่อไกลๆ หรือศึกษาดูงานไกลๆ คุณเคย support การเงินการทองเขาไหม เวลาไม่สบายอยู่ในความสัมพันธ์กันเนี่ย พวกคุณเคยเหมือนกับดูแลซึ่งกันและกันหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเขาอะประสบความสำเร็จในทิศทางตอนนี้ทำให้เขานึกถึงในวันเวลาที่ในอดีตอะคุณอะเคยดูแลเขา คุณอะช่วยเหลือเขา ถ้าเป็นทิศทางของคนที่กำลังเรียนอยู่เรียนต่อ ศึกษาในชั้นที่เพิ่มขึ้น หรือเป็นคนที่ทำงานทางไกล ก็เป็นลักษณะที่เหมือนกับเขากำลังระลึกรู้ถึงทิศทางที่ การที่เขาประสบความสำเร็จได้นั้นมีคุณเป็น backup อยู่ข้างหลังอะคุณเคยเกื้อหนุน เอ่อ เกื้อหนุนค้ำจุนเขาอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองสุขภาพหรือความเป็นอยู่ของเขา มันเป็นบันไดอะที่ทำให้เขาอะประสบความสำเร็จได้อย่างวันนี้นะคะ แล้วตอนนี้คนคนนี้กำลังนึกถึงคุณมากๆ ในเรื่องของการอยากสร้างความมั่นคงกับคุณนะ ตลอดเวลาที่ห่างกันไปอะคนคนนี้มีคนเข้าหาเขาเยอะ จริงๆ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่เห็นไหมเขานั่งกอดอกอยู่ เขาไม่รับอะไรเลย มีคนมาเสนอให้เขาเยอะแยะมากมาย เขาเมินนะ เขาไม่สนใจอะไรเลย สิ่งที่เขาสนใจคือคนคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในใจของเขานะ แม้จะเป็นคนทางไกล คนคนนี้เขามีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่า มุมานะพยายามแหละแม่หมอว่า เพราะว่า เอ่อมันไม่ได้มีเรื่องเสียหายในทิศทางของเขา มันแค่ไกลกันออกไปนะ ส่วนคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่เรียกได้ว่า อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยตัวเอง เป็นคนที่ทำอะไร มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในพื้นที่ของตัวเอง คุณอาจจะอยู่ในทิศทางที่สถานะทางการเงินทางสังคมคุณผ่านมาก่อนเขา หรือว่า ประสบความสำเร็จเร็วก่อนเขา ในขณะที่ตอนนั้นเขาอาจจะกำลังอยู่ในภาวะทุลักทุเล แต่คุณก็สามารถไปค้ำจุนทำให้เขาประสบความสำเร็จได้อย่างวันนี้นะคะ ตอนนี้คนคนนี้กำลังคิดถึงคุณมากๆเลยนะ อืม ตัวของเขาเองตอนนี้เขามีความมั่นคงจริงๆ ในด้านของการงาน บางคนเป็นระดับ บริหารไปแล้ว อะไรแบบนี้เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทก็ได้ เขามีความมั่นคงแล้ว และเป็นความมั่นคงที่ยั่งยืนด้วย เพราะฉะนั้นน่ะทำไมเขาถึงอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะลงหลักปักฐาน แล้วเพราะเขามีความมั่นคงแล้วไง เขานึกถึงว่าในอดีตเขาไม่มีเลย แล้วมันมีคุณน่ะช่วยเหลือ support เขามา คือเรียกได้ว่าเป็น เป็น backup ของเขาอะในอดีตอะและเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ ประเด็นของวันนี้ที่เปิดมาเหมือนเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันในเวลานี้อยู่นะ ไม่ใช่คนไกล ไม่ไม่ใช่คนไกลแบบ เลิกลากันห่างจบอะไรอย่างนี้นะ อืม ตัวคุณเองมันมีไพ่อืมไพ่คู่อ่ะเพื่อน นี่เห็นไหม คือมันเป็นทิศทางที่เหมือนกับว่า ตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก่อนเขา คุณก็อาจจะเป็นระดับผู้บริหารเจ้าของกิจการเหมือนกันก่อนเขา แต่ในอดีตอ่ะเขาอาจจะยังไม่ได้เท่าคุณในเรื่องของการทำงาน เรื่องของการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณได้ช่วยเหลือได้ support ได้เกื้อหนุนเขาทำให้เขาประสบความสำเร็จตามคุณ เพราะฉะนั้น ตัวของเขาเองนะ นิสัยของเขาเองคนคนนี้เป็นคนที่ชัดเจนด้วย ไม่ใช่เป็นคนในความลับเหมือนทุกครั้งเหมือนทุกวันที่แม่หมอเปิดเลยนะ เขาชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกทำอะไรทำร่วมกันอยู่เสมอเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นนะความมั่นคงเขามีและใจเขาหนักแน่นมั่นคงอยู่ที่คุณเอ่ออยู่ในระดับเลเวลเดียวกันแล้วอะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เดี๋ยวคนคนนี้เขาอยากจะเหมือนกับมาเซอร์ไพรส์ให้คุณ อ่าได้รับรู้อะไรในทิศทางที่เขาประสบความสำเร็จ หรือเซอร์ไพรส์ในที่นี้อาจจะเป็นในลักษณะของการที่อยากจะลงหลักปักฐานหรือว่าเพิ่มเลเวลในเรื่องของการคบค้ากันให้มากขึ้นก็ได้นะ แต่ใดๆก็ตามแม่หมอให้คุณเตรียมใจไว้ด้วยว่าบางทีนั้น ถ้าเขากะเอ่อเรียกได้ว่าถ้าเขามาหาคุณหรือว่าเขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณ สิ่งที่เขาเซอร์ไพรส์คุณนั้นมันอาจจะมี ทางเลือกอะไรบางอย่างให้คุณต้องเลือก แม่หมอเพิ่งพูดเปิดตั้งแต่ตอนแรกว่าเอ๊ะคนทางคนนี้เป็นคนทางไกลไหม เขาไปศึกษาที่ไกลไหมหรือเขาอยู่ไกลออกไปไหม เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ว่ามันอาจจะเหมือนกับว่า ถ้าทางเลือกนั้นเขากลับมาเพื่อสร้างความมั่นคงกับคุณแต่งงานหรือว่าอะไรกันแบบนี้หรือว่ามั่นกัน อะไรที่มันเพิ่มเลเวลในเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้นน่ะ ทางเลือกที่ว่าคุณอาจจะเหมือนกับ ต้องเลือกหรือเปล่าว่าต้องย้ายตามเขาไปไหมหรืออะไรในลักษณะนี้นั่นเองนะคะเขาอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาบอกคุณนั่นเองนะ เอ๊ะเป็นเรื่องราวของใครนะ วันนี้เป็นทิศทางดีๆนะเนี่ย มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเทพคติหน่อยนะว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงบ้างนะคะ อืม ไปแอบดูฤกษ์ยามมาป่ะเนี่ยตัวเอง <laughs> ไปแอบดูฤกษ์ยามจะแต่งงแต่งงานกันเปล่าจะเนี่ยนะพญาพิเภกนะท่านเป็นบิดาแห่งโหรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้ มีสิทธินะที่เขาจะเอาดวงคุณไปดูนะ จริงๆพวกคุณอยู่ในความสัมพันธ์กันนะไม่ได้เป็นคนกลางไกลที่แบบว่าแยกย้ายตัดจบเลยนะอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมันเหมือนกับคนคนนี้อยากเซอร์ไพรส์คุณในเรื่องของความมั่นคงอะหรือว่าในทิศทางการคบค้าที่มันมันเพิ่มความแน่นแฟ้นมากขึ้นหรือผูกมัดกันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย มีการไปตรวจดวงมีการไปดูฤกษ์ยามเขาอาจจะไม่อยากแบบเฮ้ยแต่งงานไปจะเลิกลากันเปล่านะหรือว่าจะมีปัญหาไหมอะไรเงี้ยเป็นไปได้ก็อ่ะดูฤกษ์ซะหน่อยอะไรประมาณแบบเนี้ย มีทิศทางของการไปปรึกษาหมอดูหรือสินแสที่เขาไว้ใจด้วยนะคนคนนี้เออเห็นป่ะเขาอยากจะได้วันที่มันเป็นฤกษ์ดี อ่าพระอาทิตย์ก็คือ The Sun เป็นลักษณะของการที่ฤกษ์ดีฤกษ์ที่มันสว่างไสวหรือเหมือนกับหาจังหวะดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนั่นเองอีกความหมายหนึ่งก็คือในสายตาของเขาคุณก็เป็น The Sun ของเขาคือในเวลาที่ชีวิตของเขามีปัญหาหรือมันหมองหม่นคุณเป็นคนที่เข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้เขาทำให้เขาประสบความสำเร็จได้อย่างในวันนี้อ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้มีอุปสรรคอะไรเขาบอกเลยเดี๋ยวคนคนนี้จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคทุกอย่างได้นะพระขันธกุมารนะท่านเป็นนักรบเพราะฉะนั้นความหมายคือเขาจะไม่เกรงกลัวอุปสรรคอะไรทั้งนั้นแต่ว่าถ้ามันมีอะไรอยู่ในหนทางข้างหน้าคนคนนี้เขาบอกเลยว่าเขาจะดูแลคุณนะมันเป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่า แม้จะมีอุปสรรคอะไรขวางกั้นเขาจะชนะปัญหาอุปสรรคทุกอย่างได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะประมาณนี้ เนี่ยเขาบอกเลยว่า ถ้าในอดีตนะคนคนนี้เป็นคนที่เคยเหมือนกับ ไม้หลักปักขี้โคลน เคยเป็นคนที่เหมือนกับว่าหยิบโยงคุณเป็นคนที่เข้ามาเหมือนกับ support เขามาอุ้มชูเขามาเปิดทัศนคติของเขาเพราะคุณมาทิศทางคนที่ประสบความสำเร็จก่อนเขามีความมั่นคงก่อนเขา คุณเป็นคนที่ทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิมเพื่อเหมือนกับว่าให้เขาได้คู่ควรในเรื่องของการกลับมาและอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะซึ่งคนคนนี้เขาทำสำเร็จแล้วนะทีนี้ The Empress เขาจะปล่อยคุณไปได้ยังไงล่ะคะในเมื่อสายตาของเขาเขาเห็นว่าคุณเป็น The Empress เป็นคนที่ใจดีที่สุดกับเขามากกว่าใครทุกคนในชีวิตที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาอะเป็นคนที่เขารู้สึกเหมือนกับว่า คุณจริงใจแล้วคุณ support เขา และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นทิศทางว่าเขาเองเขาก็รักคุณด้วย เขาก็อยากดูแลคุณด้วยเหมือนกัน อยากจะเป็นคนที่ดีกว่าเพื่อเหมือนกับปกป้องคุณได้มากกว่าที่คุณปกป้องเขา ประมาณเนี้ย เขาก็เลยเหมือนกับว่าแน่นอนค่ะ เขาจะทำทุกอย่างเนี่ยให้มันสวยงามที่สุดและดีที่สุดเพื่อ The Empress ของเขานั่นเองนะคะ มีในลักษณะของการอยากเป็นผู้นำครอบครัวละตอนนี้อยากดูแลคุณอยากรับผิดชอบคุณนะ โอ้ยวันนี้เป็นทิศทางดีอะอืม เขาอยากดูแลคุณน่ะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรคนคนนี้ก็เรียกได้ว่าเขาพร้อมอ้าแขนที่จะช่วยเหลือคุณนะ อืม ความเป็นอมตะก็คือความเป็นนิรันดร์หรือความมั่นคงต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในทิศทางของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เป็นคนที่เรียกได้ว่ายิ่งนานวันยิ่งชัดเจน ยิ่งนานวันยิ่งรู้สึกว่าอยากทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่เหมือนกับว่าได้อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันไปนะ จะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแน่ๆในฝั่งของคุณ เขาคิดจะทำหามีการหาฤกษ์หายามด้วยนะ กามเทพนี่เป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่าทำอะไรที่มันแบบเราเรียกว่า love bomb อะไม่ทันได้คาดคิดอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว ประมาณอย่างเงี้ยเขาคิดจะทำแบบนั้นกับคุณอยู่ เป็นเรื่องอะไรลองดูนะคะ แม่หมอว่ามันเป็นทิศทางที่ดีมากๆ The Lover มันเป็นทิศทางที่ต่างคนต่างก็ยังคงมีความมั่นคงและรักกันอยู่นะ แม้ว่าที่ผ่านมามันจะห่างกันด้วยภาระหน้าที่ที่เขามีนั่นเองนะคะ อืม The Hermit มีการสอดส่อง มีการดูกันอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ส่องแบบอย่างนั้นนะ แต่ส่องในที่นี้คือเรียกได้ว่าดูซึ่งกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่ทุกวัน ดูในการอัปเดตซึ่งกันและกันอยู่ทุกวันนั่นเองนะคะ แต่ในการที่อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนั้นคนคนนี้ก็แอบทำอะไรที่จะเซอร์ไพรส์คุณเหมือนกันนะ ไม่รู้เป็นเรื่องราวของใครนะคะ แต่ว่ามันดีดี เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ oracle นิดนึงว่าไพ่ oracle จะสรุปว่ายังไงนะ แอบทำอะไรอยู่ เป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่า ซุ่มค่ะ ซุ่มเตรียมการวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณนะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะเสี่ยงละ อยากได้ก็ต้องเสี่ยง เพราะฉะนั้นนะตอนเนี้ย ธรรมชาติคนที่จะยิงธนูแปลว่ามันต้องมีเป้าหมายอยู่ข้างหน้า มันถึงจะทิ้งลูกศรไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาเล็งไว้ที่ใครนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนคนนี้จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละในทิศทางความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาว่าอยากกระชับความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากขึ้น หรือว่ามันลึกซึ้งมากขึ้นในลักษณะนั้นนะคะ มีในลักษณะของทิศทางการหึงการหวงด้วยนะ เขาก็ไม่ยอไม่ชอบเหมือนกันที่เหมือนกับว่า ถ้าเกิดคุณไปจ้อแจ๊อะไรกับใครในลักษณะอย่างนั้นน่ะ มีทิศทางของความหึงความหวงอยู่มากพอสมควรเลยนะคะ ใดๆก็ตามเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นในทิศทางที่ว่า ตัวของเขาอะ จะเซอร์ไพรส์คุณแล้วก็จะเอ่อจะจะเปิดเผยที่หลังเซอร์ไพรส์เพื่อให้ได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่หลังที่มันว้าวแล้วเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเตรียมการนั้นน่ะมันน่าจะ กินใจคุณอันนี้คือสิ่งที่คนคนนี้วางแผนไว้ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ สำหรับในสายตาเขาเพราะฉะนั้นเขาจะปล่อยคุณหลุดมือได้ยังไงเป็นเรื่องราวดีๆค่ะเรื่องราวของใครเนี่ยนะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะในค่ำคืนนี้ขอให้มีความสุขกับการรับชมแล้วก็ นอนหลับฝันดีค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายค่ะ